สวัสดีครับ วันนี้มาเปลี่ยนเครื่องบดกาแฟกันหน่อยพอดี คุณภรรยาเขาไปซื้อมาให้ใหม่ครับ ของเดิมที่ใช้ที่โต๊ะทำงานก็จะเป็นตัวนี้นะครับสแตนเลสยังดี ครับ แต่ว่า มันเก่าแล้ว พอดีเขาไปช้อปปิ้งมาเขาเลยซื้อมาให้นะครับ ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะ ก็ยังรักมันอยู่ครับ เล็กดี แต่ว่าไม่เอาละ เราเห่อของใหม่ เราจะเก็บไว้ก่อนครับ มาดูของใหม่กัน ของใหม่ชื่อ Coffee Home Cafe ครับ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกครับ ข้ามไปเลยแล้วกัน มันเป็น ไซส์500 กรัมเนาะ น่าจะเป็น500กรัมภาษาญี่ปุ่นนะ เป็นเครื่องบดพร้อมโถเก็บนะครับ มี ทั้งหมดน่าจะเป็น5ระดับ1 2 3 4 5นะ5ระดับ ให้เราเลือกไซส์เม็ดมันได้นะครับ มันก็จะมี ไซส์ให้ดูนะ แต่ว่ามันไม่ชัดหรอก ก็ ส่องเอาให้ดูรายละเอียดหน่อยแล้วกัน มีคู่มือการใช้อยู่ข้างกล่องครับ ที่บดเขาน่าจะได้สักช็อตหนึ่งนะ คิดว่าน่าจะได้ช็อตเดียว ส่วนตัวข้างล่างเนี่ย โถเก็บเนี่ย โอ้โห มหาศาลเลย เยอะมากเลย ไม่รู้มันให้มาทำไมเยอะแยะ ตัวนี้ราคานะ แต่ไม่รู้ว่า คุณภรรยาซื้อมาราคานี้หรือเปล่านะ แต่ก็โอเคฮะ ขอบคุณมากสำหรับ ของขวัญวันครู เปิดดูข้างในดีกว่า อ่ะ โอเค กล่องวางไว้ก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บ เอาถุงด้วยอ่ะ ดูแล้วสวยดีนะ สวยดี รูปร่างสวยดี ใสครับ ข้างบนน่าจะเป็นโถปั่นนะ ข้างล่างจะเป็นโถเก็บ โอเค ถอดได้ครับ เหมือนถ้ามีฝาปุ๊บนี่กลายเป็นแบบปั่นทิ้งไว้เลยนะ บดทิ้งไว้เลย เหมือนกาแฟที่เราเป็นคั่วสำเร็จ คั่วบดสำเร็จมาเลยอ่ะ ไม่ใช่เป็นกาแฟคั่วอย่างเดียว อันนี้น่าจะ work ถ้ามีฝาปิดนะ หรือใช้ของมันปิดไปเลยก็โอเคแหละ อ๋อ นี่ไงเจอแล้วที่ปรับระดับนะ 1 2 3 4 5 5 ระดับจริงๆด้วยครับ 5 ระดับ น่าจะเป็นการปรับ เบอร์เมล็ดที่มันบดแล้วว่าจะเอาละเอียดยับ ยุยี่แบบขนาดไหนนะ อันนี้อะไรวะ โอเค คิดว่าใช่นะ นี่จะเป็นแกนบด แกนที่เราไปปั่น ตัวบดข้างล่างนะ ส่วนนี้น่าจะเป็นมือหมุนข้างบน เขาสไลด์เก็บมาข้างในเพื่อให้มันอยู่ในกล่องได้งั้นน่าจะเลยกล่องนะ น่าจะประมาณนี้ โอเค นึกออกแล้ว แล้วก็เราสไลด์เก็บ ถ้าจะลงกล่องเหมือนเดิมนะ แต่ถ้าไม่ลงกล่องก็ประมาณนี้ไปเลย คิดว่าน่าจะ work สุด เปิดยังไง Open ด้านซ้ายครับปึ๊บ โอเคนี่ครับนี่คือ Open นะ แล้วก็ เราปรับระดับไปแล้วเนาะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะข้างล่างมันจะยกขึ้นนะ ข้างล่างนะตัวบี้อ่ะมันจะยกขึ้นให้ชิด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  อันนี้เราเบอร์เล็กสุดเลยเพราะเราชอบละเอียดนะครับ เดี๋ยวจะลอง test กันดูอันดับแรกก็ เมล็ดกาแฟของเรา โอเคแค่นี้พอ ถ้วยเดียวนะ อ๋อนี่เนี่ยมีเป็นเดือยนะครับเป็นเดือยสี่เหลี่ยมครอบไปที่แกนตัวนี้แล้วก็ปั่น โอเค แล้วมันล็อกยังไงล่ะ โอเคลงแล้วหมุนกึ๊บโอเคล็อก ฟังเสียงดู ดูครับ นี่นะ มาแล้ว เนาะ เราไม่เห็นนะปั่นเลยดีกว่าถ้างั้น ตามเข็มนาฬิกาครับย้อนสอนมันไม่ปั่นนะ ไม่ปั่นถอยหลัง <laughs> ไม่ได้กินนะครับ เร่งสปีดให้หน่อย จริงบดเร็วบดช้าไม่รู้มันผลต่างกันหรือเปล่านะค่อยๆบดไปเรื่อยๆมันจะได้ ความสุนทรี <laughs> สุนละที แต่ละนาทีเราสิ้นเปลืองแล้วแต่ถ้าบดเร็วก็แต่ละนาทีก็มีค่าครับ บดช้าก็เพลิดเพลินดีครับเลือกเอา มันน่าจะแยกทำความสะอาดได้ง่ายนะถ้าเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยครับของใหม่นะล้างยังไม่ได้ล้างลองกันก่อนเลยครับตายก็ตายว่างานนี้ Coffee Home Cafe ครับสำหรับ ติดรถไปก็ได้นะติดรถไปแคมปิ้งก็ได้เอาไว้ใช้ที่ทำงานก็ได้ มีเวลาเยอะนะพักเที่ยงกินข้าวแล้วก็มาบดกาแฟกินกัน บ่ายมันสดชื่นครับ การทำงานในแต่ละวันปวดหัวตัวร้อนครับเจ้านายบ่นแม่ยายด่าเมียโทรตามเงี้ยครับ เครียดทั้งนั้นเลยวันๆมีแต่เรื่องเครียดๆนะ กินกาแฟให้สดชื่น อารมณ์ดีๆครับใครด่าก็ไม่เป็นไรครับเชย กินกาแฟดีกว่าครับกัญชาไม่ work ครับ มันเพ้อเพิ่ม เพลิบเพลิมไม่หน่อยนะครับไม่ดีครับอันนั้นไม่ดีครับ มัน ไม่เหมาะมาใช้การตอนกลางวันครับ <laughs> มันจะง่วงนอนเนี่ยอย่างเงี้ยมันสดชื่นตาสว่างครับ เอ๊ะมันใช้เวลานานเหมือนกันเนาะหรือว่าเราตั้งเบอร์ละเอียดมาก ยังไม่หมดเลยนะครับนี่ อย่ากึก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 อยู่เลยผมเร่ง speed หน่อย มีน้องบอกว่าทำไมไม่เอาสว่านมาปั่นเลยพี่ <laughs> แล้วมันจะมีความสุขได้ยังไงครับเอาสว่านมาปั่นเลยแหม มันมีที่จับอยู่พี่ พี่เอาสว่านมาจับเลยแล้วปั่นเลยกดสว่านแป๊บเดียวได้กินเลยเออใช่ถูกของเขาครับ แต่มันไม่มีอรรถรสในการชิม กาแฟที่เราบดด้วยมือของเราเอง เฮ้ยนานจังว่าเอา ตะคริวแดกมือพอดีครับกว่าจะได้แดกกาแฟ เหมือนจะหมดแล้วเสียงเบาลงเรื่อยๆครับเสียงหายไป เงียบไปแล้วครับทั้งเงียบอย่างนี้คือข้างในมันหมดแล้วนะ ข้างในมันไม่มีแล้วมันก็เงียบลงโอเค ตบกันหน่อยตบตูดกันหน่อย ทีนี้ก็ เราจะได้เมล็ดกาแฟอ๋อเดี๋ยวผมเปิดผิด แล้วก็เจ้าขวดมันออกมา โอเค เรียบร้อยดีครับทีนี้เราก็ได้เมล็ดกาแฟที่คั่วที่บดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ ไอตัวถ้วยชงผมอ่ะ มันเป็น มันไม่ได้เป็นแบบที่ใช้กับกระดาษแบบนี้นะพอดีมันเป็นของ แบบเวียดนาม เขาจะเป็นแบบนี้แหละตะแกรงเขารูใหญ่ แล้วเราบดละเอียดมามันจะทะลุลงล่างผมก็เลยใช้วิธีนี้ เอาถ้วยวางก่อนครับ ก็เทลงไปเลย ปั๊บ ทีนี้เราก็รอ น้ำร้อน ที่จะมาใส่กาแฟของเรา สักครู่ เอามาแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆ เอาน้ำไปกระตุ้นเขานะครับ โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เราจะ อบเมล็ดที่เราบดแล้วอ่ะให้มัน ชุ่มระอุไปก่อนนะครับแล้วค่อยเติมน้ำร้อน เข้าไปทีตามความต้องการนะครับว่าเราต้องการ ปริมาณ น้ำกาแฟเยอะขนาดไหนครับ ใส่น้อยใส่มากแล้วแต่ชอบเลยทีนี้อร่อยจะกินนานจิบไปเรื่อยๆใส่เยอะๆ ก็ได้ครับแล้วแต่คนชอบ ทีนี้พอเขาระอุแล้วอ่ะ ก็ทีนี้ก็ทำการ ดริปเพิ่มเลย ปื๊ด ปกติชงกาแฟแก้วหนึ่งอ่ะที่คาเฟ่ก็ประมาณสัก15 นาทีนะ ส่วนเราทำเองก็อยู่ราวๆพอๆกันแหละ นะครับถ้าอุปกรณ์เราครบนะ ก็จะใกล้เคียงกันปกติมันควรจะเป็นกาแบบกาดีปนะกาหยอด ใช้แก้วนี้ก็ลำบากหน่อยเพราะ น่าจะหก เพราะว่ามันร้อนเนื้อเดี๋ยวเราจะได้เห็นกัน ผลงานเป็นยังไงบ้างสำหรับ เครื่องดริปกาแฟเครื่องนี้ ที่คุณศรีภรรยาเป็นคนซื้อให้นะครับ ว่าผลงานจะออกมาเป็นอย่างไร เดี๋ยวรอมันยุบลงไปให้หมดก่อน ค่อยๆซึมลงไปแล้ว น้ำร้อนจะวิ่งผ่านเมล็ดกาแฟที่เราบดแล้วนะค่อยๆดึงความหอมสดชื่น และคุณค่าของกาแฟลงไปในน้ำแล้วก็ไหลผ่านถ้วยกรองแล้วไปกองอยู่ข้างล่างใต้ถ้วยนะครับ น่าจะหมดละโอเคเดี๋ยวขอดูหน่อย ไม่รู้จะได้กินกันหรือเปล่าครับ โอ้โหหอมครับหอมมาก หอมเพราะเมล็ดกาแฟครับส่วนเครื่องเนี่ยเขาดีมากครับ อยากได้อยากซื้ออยากหา ไปลองหากันเองครับ ครับหน้าตาประมาณนี้ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ข้างกล่องเขียนว่า300อ๋อมาจากไดโซครับไดโซโร โฮอะไรอย่างสักอย่างอ่านไม่ออกครับผมสายตายาวมองไม่เห็นตรงสื่อมันเล็ก ไปลองหาซื้อกันดูครับ น่าจะเหมาะสมสำหรับท่านแต่ถ้าไม่เหมาะสมก็ไปดูอย่างอื่นที่มันเหมาะสมกว่าขอบคุณครับ